สวัสดีครับท่านผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ กับลุงป้านะครับ จะพาหาเห็ดอีกแล้ววันนี้ หาอยู่หากินเหมือนเดิม ช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนนะเห็ด ออกเยอะ อันนี้มาอีกป่าหนึ่งครับ ป่าใหม่ มาถึงก็มาเจอเลย ให้ป้ามุดเข้าไปเก็บ เจอไหม นี่ก็ดอกสวยครับ อืม ดอกกำลังฟินเลย แต่ว่ามันอยู่ข้างใน มันเป็นหนามตรงนี้ ต้องมุดเอาสักหน่อย อืม มุดไปเลย โอ้ย หนามติด หนามก็เกี่ยว เห็ดก็เจอ สวัสดีครับ สภาพป่าเห็ด หนามเอาหนามเกี่ยว หนามใครดึง <coughs> หนามเกี่ยว ดู ความพยายามสูง มันมีแต่หนามมันตรงเนี้ย แต่ว่าไอ้ดอกให้สวยมันก็อยู่ข้างใต้นั่นนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมหาทางเข้าไปก่อน นี่ครับท่านผู้ชม เห็ดเสม็ด หรือว่าเห็ดยูคา เห็ดผึ้งขม ก็ เรียกไม่เหมือนกันครับบางพื้นที่ แต่ฤดูเนี้ยฤดูฝน ช่วงฝนแรกของปีครับ มันก็จะออกอย่างเงี้ย ปีละครั้ง ก็พอได้กินครับ แต่มันออกมันคือมันออกเยอะ ดูดอกมันสิ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ออกที่ชื้นๆหน่อยครับ แล้วก็อากาศร้อน ก็จะติดดอก นะครับ ดู ดอกใหญ่มาก นี่ดูท่านผู้ชม สองดอกตรงนี้สวยมากครับ ผมวางไว้ก่อน นี่ครับดูดูดูดอกมัน ดอกใหญ่ สวยครับ นี่ครับตรงนี้อีก มันก็จะขึ้นอยู่แบบนี้ครับ มีใบไม้ทับถม นานหลายปีเข้ามันก็จะงอกมีเชื้ออยู่ ป้ามุดตรงนู้นได้หรือยังไม่รู้นะ นี่ครับดอก ใหญ่มากเลย งอกเยอะ เก็บ
หายไปหรือเปล่า
โอ้ย หนามก็เยอะจัง นะครับ มันงอกอยู่ใต้ใบนี่
เปิดได้ไหม
ถ้าไม่ดูดีก็ไม่เจอ เนี่ยดูดิ
มันก็โอ้โหนี่
งอกอยู่ใต้ใบไม้ ใต้เครือ น่าจะเยอะอยู่แถวเนี้ย ยาว มันอยู่ใต้ใบไม้มันต้องพุ่งทะลุใบไม้ขึ้นมา นี่นี่มาตรงนี้นะ นี่มาดูไฮไลท์ครับไฮไลท์ตรงนี้เลย ยาวเฟ้ยเลย
นี่ ไฮไลท์กับโบ๊ทเธอเหยียบไปแล้วไฮไลท์อ่ะ ไฮไลท์คือ
ดูจ้ะ เป็นดอกเห็ดเลย
แต่โบ๊ทเธอเหยียบอ่ะ
นี่ไง ยาวครับต้นนี้ยาวมาก มันกำลังตูม ตูมตูมอ่ะกินอร่อย นี่ครับดูบนเนินนี่ บนเนินนี้เยอะเลย มันก็ขึ้นเยอะครับช่วงนี้ พอได้กินแต่พอหมดฤดูก็ไม่ได้กินแล้วนะครับรอปีหน้าเลยทีนี้ ไปครับ จะพาดูเลาะดูเรื่อยๆใครที่ชอบดูการหาเห็ด ขาก็เก็บไม่หยุดเลยตรงนู้น ดูครับท่านผู้ชม ออกเยอะมาก เป็นพวงเป็นพวงเลย เนี่ย ดอกกำลังตูมเลย
อันนี้ช็อตสองค่ะช็อตที่สอง
ดอกเนี้ยกิน อร่อย ดอกเนี้ยกินอร่อย
ทุกค นทุกคน ทุกคน ช็อตที่สองช็อตที่สองช็อตที่สอง
เนี่ย
ช็อตที่สอง
มาป้ามาเก็บตรงนี้มา
ช็อตที่สองเขาไม่กล้าเดินเลยนี่มันมันเยอะมาก
อ่ะ
เห็นนะ
เก็บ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  นี่อยู่ใต้นี้
มันเหยียบง่ายไม่ได้
มันดอกหนึ่ง
เก่ง นู่นไปทางนู่นนู่นนู่นอันเท่าแขนนู่นนู่น
เหมือนดอกใหญ่อยู่ตรงนั้นเลย เก็บไป เยอะครับดูไปเพลินๆครับ คนเก็บก็เพลิน คนชอบดูก็เพลิน ครับนานๆจะได้เก็บสักทีนะครับปีละครั้งครับ ไม่ได้ออกตลอดทั้งปี อืม
ใต้กอหญ้านี่สิ
ตรงนั้นมันไม่โดนแดด
ไม่โดนแต่มันก็งอกไม่มีตัว
ออกเยอะวันนี้แดดแรงครับ แดดแรงอย่างเงี้ยมันจะทำให้เห็ดงอกดี โอ้ช่อเลย ยังไม่หมดเลย
หมด
นั่นนะ
นี่ เอาหมดเลยเดี๋ยวเก็บก่อน เอาเลยนะ
เล็กเก็บไว้ก่อน นี่ตรงนี้ แต่นิ่มดอกมันอยู่ใต้มันไม่ค่อยสวย
ไม่มันก็สวยนั่นแหละแต่แค่มันสีมันไม่โดนแดดแค่นั้นสีมันก็สวยนั่นแหละแดด
นี่ตรงนี้
โอ้ยเสียดายมัน มันมีอีกเนี่ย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  เด้อ
นี่ครับดูตรงนู้น มันอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวจะต้องมุดไปเอาสักหน่อยแล้วตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวมุดก่อน
เยอะมากเลยเฉพาะตรงนี้แค่ประมาณสี่วามือได้เป็นถุงใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ทุกคนเก็บละเก็บละ ว้าว
โน่นดอกนึงอยู่ตรงโน้น
ใช่สวยมากเลย สวยกว่าดอกของเมื่อวานเนาะก็สวยได้ได้กันเนาะเมื่อวานก็สวยวันนี้ก็สวย เจ๋ จิ๊บจิ๊บเลย โอเค ได้ละ
โน่นน่ะอยู่บนเนินนั่นน่ะดอกใหญ่
ได้ละเดี๋ยวค่อยไปเก็บเก็บตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังเก็บไม่หมดเลย นู่นนู่นเยอะเลย ได้ละ เดี๋ยวตั้งก่อนนะ ตั้งก่อนนะ <laughs> โอ้ยตั้งก่อนตั้งก่อน ตั้งก่อน อืม นี่ไงนี่ไง อ่า นี่ นี่
ดอกเล็กดอกเล็ก
ระวังไม่แยกเก็บเก็บ
ดอก
โอ้เก็บเลยโอ้ยสวย นี่จับบัวจับบัว มาทางนี้จับบัวทางนี้
โอ้
จ้าเปิดดอกให้ดูเลยเปิดดอกเลยจ้าเปิดดอกเลยสวยมากโอ้ยสวยทุกช็อต
ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่มาก
เก็บนะจ๊ะเก็บนะเก็บนะเก็บนะ อ๋อ
อยู่ริมป่านะ
อืม นู่นไปนู่นเลยเธอ
ไปไม่ได้
โอ้ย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  ตั้งก่อนเลยค่ะ อ้า เหยียบของเขาทำไมอ่ะ เหยียบเฉยเลย อ่าก็สวย เดี๋ยวนี่นี่ นี่โอ้ยสุดจึ๊บ จึ๊บสวยมากเลยอ่ะ
ใต้ต้นไม้
โอเคไหมไหมคะ นี่นี่ค่ะนี่นะ กึบกึบกึบ กึบ กึบไป ไป โอ้ โหใหญ่มาก
นู้นดอกบานโดนแดดดอกบาน
มันน่าจะเป็นก่อนแหละชุดนั้นอะ มันเริ่ม โอเค สวยสวย
ดอกบานแล้วก็
อ่า มันโดนแดดมันโดนแดดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ดอกไหนไม่โดนแดดมันก็จะเป็นสีม่วง
จ้า ว้าว ว้าวโอ้ยมีหนามด้วย หนามหนามหนามโอ้ยหัวหลุด นี่นี่นี่ เนี่ยเขาโดนแดดเขาก็จะเป็นสีนี้ นั่นนั่นนั่นข้างหลังอะดอก เจอน้ำน้ำเจอน้ำ
เนี่ย เนี่ย
นี่ โอ้ย อ่ะ ไง เฮ้ยนี่ไง เก็บเลย
ดอกนะ
วันนี้น่าจะได้ขายเห็ดนู่นใต้ใบไม้ โอเค ช็อตนี้ก็น่าจะอ่าติดแหละ สามกิโลค่ะสามกิโลได้ตรงนี้ นู่นทางนู้นยังมีอีกนู่นอยู่บนนั้นนู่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 น นู่นแต่บดก้มไปถ่ายเลยนั่น
น้ำเกี่ยวหัว
น้ำเกี่ยว
ท่านผู้ชมครับลมแรงมาก ทั้งลมทั้งแดด วันนี้ฝนน่าจะตก ตรงโน้นยังไม่ได้มุดเข้าไปเอานะครับมันอยู่ใต้ ใต้หนาม มันออกเยอะครับช่วงนี้ตรงที่โล่งๆมันก็ไม่ออกมันไปออกอยู่ใต้หนาม นี่เห็ดอะไรไม่รู้สีส้มๆเมื่อวานนี้ก็เจอ แต่มันกินไม่ได้นะผมว่า ป้าพยายามจะมุด ติดอะไรอ่ะ
น้ำ
ติดน้ำ
น้ำเขียวลูกตา
วันที่สองครับวันที่สองได้เยอะอยู่เหมือนเดิมครับ ดอกสวยๆด้วย